SappWhey คือผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารทดแทนมื้ออาหารเลยนะ ดังนั้นกิน SappWhey แล้วไม่ต้องกินอาหารก็ได้นะฮะ ที่ให้สารอาหารต่างๆอย่างครบถ้วน สามารถใช้รับประทานเพื่อทดแทนหรือชดเชยอาหารหลักมื้อใดมื้อหนึ่ง โดยใช้ทดแทนอาหารหลัก1มื้อหรือมากกว่า1มื้อก็ได้ ถ้าคุณต้องการลดน้ำหนักไวๆ เพื่อควบคุมปริมาณพลังงานที่ร่างกายได้รับ รวมถึงควบคุมปริมาณของโปรตีน ไขมันคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญครับ มันช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ลดไขมันส่วนเกิน ดูแลรูปร่าง เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ดูแลสุขภาพและผิวพรรณ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตที่เร่งรีบในปัจจุบัน เพราะรับประทานง่ายและสะดวกช่วยประหยัดเวลาของชีวิตประจำวันทำให้สุขภาพดีขึ้น ร่างกายได้สารอาหารครบทั้ง5หมู่ ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใครเป็นความดัน ใครเป็นเบาหวานธรรมดาจะต้องกินอาหารควบคุมไขมัน ควบคุมน้ำตาลใช่หรือไม่ใช่ แต่อันนี้ครับสามารถทดแทนอาหารสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วย